อย่างนี้ไม่กลัวแฟนแฟนคิดถึงเหรอคะเรื่องเพลงยังต้องเตรียม
เรื่องเพลงก็กลัวเหมือนกันครับแต่ว่าก็เนี่ยภายในภายในปีนี้น่าจะต้องมีอะไรปล่อยมาอย่างแน่นอนเพราะว่าที่ค่ายก็
มีแอบทำบ้างหรือยังคะทำเพลงแต่งเพลง
<laughs> มีมีบ้างครับมีบ้างแต่ว่ายังไม่มีอะไรที่โดนๆเลย
หรือว่ามุ่งทางด้านละครมากกว่าหรือว่าพี่ตู่
ไม่หรอกมันมันมีมันมีเข้ามาเรื่อยๆฮะเราก็เลยแบบ เราก็เลือกแล้วนะว่าเราเล่นอะไรเราไม่เล่นอะไรแต่ทีนี้มันแบบว่าอย่างตอนนี้ก็มีละครเวทีเป็นละครเพลงปริศนาก็เป็นของ Dreambox ที่ที่เราเคยไปเล่นกับเขาไว้อะไรเงี้ยเราก็อยากจะเล่นให้เขาอีกแล้วก็ หลังจาก แววมยุราถ่ายจบหลังจาก ละครเวทีจบไปแล้วก็จะเนี่ยครับก็จะเป็นเรื่องเพลงอย่างเดียว
งั้นอย่างนี้เวลาพักผ่อนยังไงคะพี่ตู่งานเยอะมาก
อ่า ก็บนรถตู้บ้าง <laughs> ก็พักผ่อนน้อยช่วงนี้แต่ว่าก็โอเคครับก็ถือว่าเป็นเป็นช่วงเวลาของมันเดี๋ยวมันก็คงได้พัก
นี่แววมยุรานี่ถ่ายถึงไหนแล้วคะถ่าย
ถ่ายไปประมาณสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์สี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วตัวพี่ตู่ปรับได้ยังคะหรือว่าปรับได้ตั้งแต่เปอร์เซ็นต์แรกแล้วละครเรื่อง
อ๋อมันจริงๆมันค่อยๆปรับไปนะผมรู้สึกว่ามันก็ การทำงานมันก็แตกต่างกันผมก็ยังไม่เคยเจอการถ่ายทำละคร มันก็แตกต่างกับซิทคอม แล้วก็ มันก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆครับอืมจริงๆก็ ซิทคอมแล้วก็อันนี้ก็ถือว่า เป็นละครยาวเรื่องแรก ก็อารมณ์มันก็แตกต่างกันกับกับ
ก็มีอารมณ์ละครเวทีอีก
แล้วก็มีละครเวทีอีกใช่
งานชุกมากๆแล้วมีไม่มีมีเวลาให้พี่นุชบ้างไหมคะอย่างนี้
ก็มีครับมีครับมีเรื่อยๆครับ
แต่ว่าถ่ายละครด้วยกันก็อยู่ด้วยกันอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
แฟนก็ยัง
เวลาถ่ายละครใช่ก็มีถ่ายด้วยกันบ้างแล้วก็เวลาส่วนตัวก็ก็ก็คือต้องแบ่งให้ไว้เจอกันบ้างฮะ
แล้วมีวันนี้พามาด้วยไหมคะพี่ตู่
ครับวันนี้เขามาดูเหมือนกันครับ
พามาธีมเพลงรักด้วย
จริงๆก็ไม่แตกหมายถึงว่ามันก็ไม่แตกต่างจากทุกคอนเสิร์ตที่ที่ไปนะครับเออก็คือเราก็เล่นเพลงรักอยู่แล้วล่ะ
แล้วอย่างนี้ละครพี่นุชเป็นไงบ้างคะที่พี่นุชแสดง
ก็ดีขึ้นนะครับดีขึ้นเรื่อยๆครับ
พี่ตู่มีแนะนำอะไรบ้างไหมคะ
เป็น เป็นกำลังใจมากกว่าอย่างที่ผมเคยบอกว่าว่าผมเองก็ คือรู้สึกว่าคนใกล้ตัวแนะนำอะไรบางทีมันลำบากอ่ะเหมือนเหมือนแบบพี่สอนน้อง เอ่อสอนกันบ้านน้องบางทีก็จะแบบว่าอาจจะแบบ มันผมว่าผมเองไม่เก่งพอด้วยแล้วก็เอ่อเป็นเน้นเป็นการให้กำลังใจมากกว่าว่าเออเราแบบว่าเราคิดว่าเขาทำได้นะอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่นุชเองก็มีเล่น เอ็ม วี ด้วย
ใช่ก็เป็นลิปตาเขาชวนไปเล่น ฮะ <laughs> ดูแล้วดีดีน่ารักดี
เป็นไงคะได้ดูหรือยัง โอเคค่ะพี่ตู่ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ